อ่าสวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานดนวัตโรงกลึงเดชอุดม รับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ รับซ่อมปั๊มลูกสูบ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูการ ซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊ม UCHIDA นะครับ ตัวนี้เป็น ปั๊มลูกสูบที่ติดอยู่กับรถขุดนะครับอ่า UCHIDA-A หนึ่งศูนย์ วี ดี สี่สาม นะครับ ลูกนี้ลูกค้าส่งมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ แจ้งอาการบอกว่าปั๊มไม่มีแรงนะครับ แต่ลูกค้าได้ทำการรื้อเช็ครายละเอียดแล้ว เพจนะครับ แผ่นเพจบล็อกนิ้วนะครับ หัวนิ้วนะครับ เกิดการสึกหรอนะครับ ก็เลยส่งมาให้กับทีมงานเราได้ทำการปรับเจียระยะใหม่นะครับ ตามข้อมูลก็ได้มาประมาณนี้นะครับ ส่วน เดี๋ยวทางช่างจะทำการเช็ครายละเอียดอีกทีว่ารายละเอียดข้างในนี้ มีอะไรที่จะ เปลี่ยนหรือว่าซ่อมเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้น้ำหนัก ของปั๊มลูกนี้ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักเอาเรื่องเหมือนกัน ฤดูกาลนี้นะครับ เรามีทำการซ่อมเจ้าตัวปั๊มลูกสูบทุกรุ่นนะครับ แล้วก็หลักๆของทางร้านก็จะเป็นซ่อมปั๊มลูกสูบของรถเกี่ยวข้าวนะครับ ของคูโบต้านะครับซะส่วนใหญ่ แต่รุ่นอื่น ยี่ห้ออื่น เช่น ติดกับ ปั๊มที่ติดกับรถขุดนะครับ หรือว่าอื่นๆนะครับ ที่เป็นปั๊มลูกสูบนะครับ เราก็ทำการซ่อมนะครับ เราสามารถซ่อมได้ แล้วก็ทำการปรับระยะเจีย พวกปั๊มชาร์จบล็อกนิ้วแผ่นเพจนะครับ ลูกค้าที่สนใจหรือว่า มีรถที่มีปัญหาอยู่ก็สามารถหรือหรือว่าส่งมาเป็นลูกนะครับได้นะครับ แนะนำให้ลูกค้าส่งมาเป็นเป็นชิ้นส่วนนะครับ เป็นชิ้นอะไรนะครับ เพื่อประหยัดเวลาและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับ ตัวนี้เปิดเช็ครายละเอียดนะครับ ก็จะเจอแผ่นเพจนะครับ เป็นร่องนะครับ ลึกพอสมควร แต่ก็เราก็สามารถปรับระยะได้นะครับ ปรับเจียระยะแล้วก็ขยับแรงกดนะครับ คือปรับระยะหา จุด กึ่งกลางให้ได้นะครับ แล้วก็หัวนิ้วนะครับ หัวนิ้วก็ เป็นหลังเต่านะครับ ก็ต้องทำการเจียนะครับ แผ่นเปนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ฟันเฟืองลูกปืนแบริ่งนะครับ ตามข้อมูลตาม ที่ทางร้านเราได้ทำการตรวจเช็คแล้วก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นบล็อกนิ้วแผ่นเพจ แล้วก็ ตัวนิ้วบล็อกนิ้วนะครับ นิ้วนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องทำการปรับระยะเจีย ตัวนี้จะเป็นการ wrapping นะครับ ใช้เครื่อง wrapping ในการ wrapping นะครับทางร้านเราจะมีเครื่อง wrapping นะครับ เพื่อทำการ wrapping เพื่อประหยัดระยะเวลาแล้วก็ได้งานที่มีคุณภาพนะครับ wrapping บล็อกนิ้วแผ่นเพจนะครับ ก็ ใช้ระยะเวลาในการ wrapping ไม่นานนะครับ เพื่อนๆที่มีปัญหานะครับ ก็สามารถส่งมาเป็นชิ้นส่วนได้นะครับ เพื่อทำการ wrapping นะครับ ส่วนราคาก็ ราคาก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นชิ้นงานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบล็อกนิ้วแผ่นเพจ แล้วก็เจ้าตัวนิ้วนะครับ ปาดเสร็จเรียบร้อยก็ทำการประกอบ ครับเพื่อส่งกลับไปให้ลูกค้าใช้ งานเมื่อเดือนนะครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยก็แพ็คนะครับ test เรียบร้อยแพ็คส่งให้ลูกค้า เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ทางเฟซทางไลน์หรือว่าช่องทาง YouTube นะครับ ส่งมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ สวัสดีครับ